สวัสดีค่ะบุ๊คไฮโลไฮเทคค่ะ วันนี้มีตัวแปะจิ๋วใหม่ล่าสุดมานำเสนอค่ะ ตัวแปะจิ๋วเล็กนิดเดียวค่ะ พกพาง่ายพกพาสะดวกนี่ค่ะ เทียบกับลูกเต๋า ลูกเต๋า5 หุน ค่ะ เล็กมาก อันนี้เป็นลูกเต๋า 5.5 เล็กกว่าลูกเต๋าอีกค่ะ เล็กกว่าเหรียญบาทอีกนะคะ นี่ เดี๋ยวเทียบให้ดูค่ะ วิธีเล่นค่ะ วิธีเล่นก็ แกะออกแล้วก็เปิดเครื่องค่ะ แล้วก็แปะ แล้วก็จะลองกับลูก ขาวค่ะ นี่ค่ะ ชัดมากเลยค่ะ 365 ค่ะ นี่ค่ะ ชัดมากค่ะ ลองดูอีกครั้งค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น 442 ค่ะ ชัดไหมคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เราจะมาลองกับลูกใส ลูกใสดูค่ะ ลองกับลูกใสดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกใสก็จะเป็น 526 ค่ะ ชัดมากเลยค่ะ ชัดแจ๋วค่ะ ลองดูอีกเปิดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ชัดแจ๋วค่ะ อันนี้จะเป็นจอ iPhone 4 เล่นกับจอ iPhone 4 นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ โทรติดต่อเบอร์ 0930733526 นะคะ